สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมละนะครับเป็นแอดมินเพจบ้านกบฮอร์นฟรอกตลิ่งชันนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมีเรื่องมาแชร์ให้ฟังนะฮะก็คือ Horned Frog ที่ผมเลี้ยงไว้มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเขาอยู่ในกล่องใช่ไหมฮะคราวนี้เขากระโดด แล้วก็ปากเขาไปชนกล่องทำให้ปากเขาเป็นแผลเลยนะฮะก็จะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้ฮะผมจะรักษาเขายังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูแผลน้องก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีเหลืองนะฮะ กล่องที่เขา กล่องที่เขาอยู่อาจจะเล็กไปนิดนึงแล้วนะฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะ ผมไม่อยู่แบบนี้นะฮะแล้วตอนแรกตัวเขานิดเดียวนะครับ ตอนนี้ตัวเขาเริ่มโตแล้ว แล้วเขาก็กระโดดเก่งขึ้นนะฮะ ก็มีเมื่อวานนะครับเขากระโดดงับ งับของกินแล้วเขาก็ ไปชนกล่องนะฮะ ชนไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็ทำให้เป็นแผลได้นะครับ นะฮะช่วงนี้เขากระโดดเก่งมากนะฮะตัวนี้ผมจับไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ นะฮะถ้าเป็นตัวเล็กๆผมจับไม่ไม่ค่อยถนัดนะฮะ อ่ะโอเค จับได้ละก็ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะตรงนี้ฮะจะเป็นแผลเป็นรอยถลอกอยู่นะฮะ แบบนี้ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ที่ผมทำก็คือว่าผมจะทายาให้เขาครับยาที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ จะเป็นยี่ห้อนี้ฮะจะเป็นยี่ห้อ Mycosin เอ เอส นะฮะเป็น skincare hydrogel จะใช้สูตรนี้เลยนะฮะขวดนี้ผมซื้อขวดใหญ่มาเลยเพราะว่าผมใช้บ่อยมากนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้มันจะมีขนาดที่เล็กกว่านี้นะครับก็ลองซื้อขนาดแค่นั้นดูก็ได้นะฮะตัวนี้จริงๆอ่ะเท่าที่เขาอธิบายมานะฮะมันจะไม่ใช่ยาแต่ว่ามันจะเป็นกรดเกลือเข้มข้นนะฮะพอมันเข้าไปจับกับพวกอ่าแบคทีเรียนะฮะเชื้อราเชื้อรายีสต์หรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะฮะมันก็จะจับตัวพวกนั้นแล้วก็ทำให้ตัวพวกนั้นนะฮะตกตะกอนลงมาแล้วก็ตายในที่สุดนะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันจะทำให้ อ่าไม่เกิด ปัญหาเรื่องการดื้อยานะฮะเพราะว่าตัวมันเองไม่ใช่ยาแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะเก็บรักษาได้ค่อนข้างยากนะฮะก็คือถ้าเปิดอย่างถ้าเป็นขวดเล็กนะฮะเปิดใช้นะฮะใช้ได้แค่เดือนเดียวหลังจากนั้นมันก็จะหมดอายุแล้วก็จะเหมือนเป็นน้ำเปล่าธรรมดาทาไปก็จะไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมแต่ถ้าเป็นขวดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเก็บได้นานขึ้นนะฮะโอเคขวดนี้ผมใช้มาสักพักแล้วปกติมันก็จะบีบ แล้วก็จะมีเจลออกมาแต่ตอนนี้มันเริ่มเหลือน้อยแต่ผมต้องเปิดแบบนี้แล้วก็ใช้ สำลีนะฮะ กวาดตัวยาขึ้นมานะฮะ ช่วงนี้ผมต้องใช้ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ทาที่ปากน้องเขานะครับก็ทาแบบนี้นะฮะเช้าเย็นเลยนะครับ วันนี้เป็นทาทาครั้งแรกนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นถ้ามันพ่นได้นะก็พ่นมันจะง่ายกว่านะ อันนี้ผมขูดมาทาก็จะทาแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ แต้มลงไปนะฮะ ตัวนี้น้องเขาจะไม่แสบผิวนะฮะ แล้วก็เนื้อเนื้อที่มันเป็นไฮโดรเจลแบบนี้นะฮะสูตรน้ำเนี่ยมันก็จะไปเกาะที่ผิวภูเขาได้อย่างดีเลยนะฮะ เกาะเขาไว้เคลือบชั้นผิวเขาไว้ก็จะทำให้แผลหายเร็วนะฮะ ทากับไม่ทาก็ต่างกันนะครับทาก็จะหายเร็วกว่าประมาณสักสามวันก็น่าจะหายแล้วครับ โอเคแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ตอนนี้ผมก็ใช้ตัว ไมโครซินเนี่ย ทาแผลเขาอยู่เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยเป็นเยอะ ตัวเนี้ยเป็นเยอะนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแผล ผิวหนังอักเสบนะฮะ ที่ช่วง บริเวณท้องของเขานะฮะเดี๋ยวผมให้ดูมีสามจุดด้วยกันนะฮะ ตัวนี้ผมเริ่มทาไปบ้างแล้วนะฮะก็ นะฮะ ตรงนี้หนึ่งนะฮะ ตรงนี้สองแล้วก็มีด้านนี้สามนะฮะ ดูแผลดูดีขึ้นนะฮะผมก็จะแต้มให้เขาแบบนี้ฮะ อ่าตรงนี้เขาเจ็บเนี่ยดิ้น น้องกบพวกนี้จะใช้พวกแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรที่มันมีฤทธิ์ กัดรุนแรงแบบนั้นไม่ได้เลยนะฮะผิวเขาบางมากแล้วเขาจะแสบมากนะฮะ ก็แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้นะฮะ ก็แต้มไปนะฮะ อีกนิดดู ยังไม่ค่อยทั่ว ตัวเนี้ยผมใช้บ่อยมาก เวลาที่น้องเขามีปัญหามีเป็นแผลอะไรพวกนี้ฮะ ก็จะใช้ตัวนี้นะฮะ รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ยังไงก็คุณหมอเขาแนะนำมาครับ คุณหมอเขาแนะนำให้ใช้นะฮะ แล้วก็บางคนที่มีเป็นแผลตรงนิ้วตรงนี้ฮะก็ใช้ได้นะฮะ โอเคเริ่มดิ้น เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ว่าน้องๆเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทายากันไปนะครับผมวันนี้ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ